มาลองขับ ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ กันนะคะทุกคนไปเลย
ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ปังได้ลองขับ ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ ของจริงนะคะ แล้วก็คันที่เราได้ลองขับเนี่ยเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดแปด วินาที เดี๋ยวเรามาลองกัน
The gas, hard brake.
คือจะบอกว่าอัตราเร่งดีมากทุกคนแต่รถนิ่ง คือเรารู้สึกเหมือนรถไม่เร็วใช่ไหมแต่จริงๆคือความเร็วขึ้นไปแบบ หกสิบเจ็ดสิบ แล้ว ในระยะแค่สั้นๆเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยเรา test ในสนามนะทุกคน แล้วก็ด่านต่อมานะคะ ลองเลี้ยวลองโค้งซะหน่อยว่าวงเลี้ยวเขาเป็นยังไงนะคะ โดยรวมปังรู้สึกว่าควบคุมง่ายนะ อันนี้เราขับแบบในโหมด normal ยังไม่ได้เข้าโหมดสปอร์ต คือพวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างดีนะทุกคนไม่เบาหย่อง แล้วก็ไม่หนักเกินไป คือควบคุมง่ายขับสบายๆ แล้วก็อันนี้มาลอง lane change นะคะ คือรู้สึกว่าพวงมาลัยอ่ะควบคุมง่ายอยู่แหละ แต่สิ่งที่ประทับใจเลยคือช่วงล่างเขาเซ็ตมานิ่งอ่ะทุกคนจังหวะที่เราแบบหักซ้ายหักขวาเร็วๆ อันนี้รถก็ไม่ได้ส่าย คือรถไม่ย้วยเลยทุกคน แล้วก็เซ็ตมาแบบนิ่งนะ คนนั่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวส่ายขนาดนั้น อันนี้จังหวะยูเทิร์นนะคะ วงเลี้ยวก็โอเคนะ ไม่ได้กว้างไม่ได้แบบตีโค้งต้องสาวมากมาย คือโดยรวม feeling สำหรับการขับคันนี้ครั้งแรกอะทุกคนปังรู้สึกว่าเขาเซตมาให้เป็นรถที่ขับสบาย แล้วก็เป็นรถครอบครัวของจริงคือแรงแต่ก็มีความนุ่มมี character ที่แบบว่านุ่มนวลแต่ไม่ย้วยไม่โยน และที่ชอบมากเลยคือความนุ่มแต่ไม่เวียนหัว อันเนี้ยคือเซตมาดีจริง ซึ่ง ZEEKR เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยเขาเป็นช่วงล่างด้านหน้าอิสระ Double Wishbone ด้านหลังก็เป็นช่วงล่างอิสระแบบ Multi Link แล้วก็ช่วงล่างตัวรถเนี่ยเป็นแบบ Active Air Suspension ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาสามารถให้เราเซตเองได้ทุกอย่างเลยทั้งหมดการขับขี่พวงมาลัยเบรกคันเร่งหรือแม้แต่ช่วงล่างความสูงต่ำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าไปลองขับบนถนนจริงกัน